เอาพันแล้วว่าจะเอาอีกอยู่นี่
แม่การที่ไปนำอีกกันวะ
น้ำดีกันแล้วอ่ะ
โอ้ไปตรงไปตรงกับเลขอาจารย์ดังเพิ่น
แม่น
ตะโตมันมาเนาะแม่เนาะสิได้เงินได้ทองกัน
แต่ว่าล่าง ล่างล่างเอาไว้ตัวละหมื่นเด้อันศูนย์ห้า
จำเสียงว่าได้ สวัสดีแม่การจ้า
โอ้จำเสียงบ่ได้
เสียงคือใสแถบาทนี่ แสดงว่าได้ตัวดีมาแล้ว
ยังว่า อยู่ซ้ายนั่นน่ะ
โอ้ย อยู่อันสวนนี่ล่ะแม่ จังว่า FC ว่าให้ตามแม่การไหนแน่เพิ่นว่าฝันดีบ่แม่
โอ้ยเป็นเป็นว่าฝันปันใดดอก เป็นว่าฝันดอกเป็นจังใดผู้คือผู้เทียนั่นล่ะ
บ่เลขเข้าเลยติเนาะ
เรียกว่าพากันเว้ากันด้วยนี่ล่ะ
ค่ะมื้ออื่นเลขสิออกแล้วแม่ค่ะ
จังว่านี่ล่ะ ว่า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 สิซื้อมันเลขตัวเก่ามันซื้อนำวังหันแหม
อืมตัวตัวเก่า
ว่าสิ เออว่าสิซื้อตัวเก่าก็ซื้อสามเก้าก็สามกับอันนี้ล่ะกับอันศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ล่ะ
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออห้าศูนย์ศูนย์ห้าแหม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ขึ้นแต้มนึงก็สิเป็นศูนย์หกไปสิล่ะ
จ้าบาดนี้อันเลขลับเขาเป็นจังไดเพิ่นโสกันมายังแม่
เอ้าเรียกว่าเท่าเบิงมือนั่นไปเบิงมือวันศีลนั่นไปเบิงมือวันศีลที่ว่าหัน
บ่เลขที่เอี้ยส่งมาน่ะแม่ที่พี่สาวของคุณแม่น่ะแม่เลขลับน่ะแม่เลขลับเลขซองน่ะแม่
มัน โอ้ โอ้เลขลับเลขซ่องอ่ะ
จ้า
โอ้เลขลับเลขซ่อง แม่ก็ว่าจะเอาสิบหกหกสิบเอ็ดแล้วล่ะ
โอ้เดี๋ยวได้แม่จด
ซื้อเหรอเด้ว่ากันเอาเหรอเด้กับอัน
สาม
หกหนึ่งหนึ่งหกนั่นล่ะ
อืมอืมอืมเลขซอง
วันนี้แล้วว่าจะเอาจะเอาศูนย์หกกับศูนย์ห้าคิดว่าจะเอาเป็นลางเด้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็สิเป็นลางคือกันแล้วก็คนบ่ลางคือกันล่ะเก่าล่ะ
มีมีหาศูนย์บ่จ้า
ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ห้ากับศูนย์หกก็กลับพร้อมมันล่ะ
อืม
อืม
กับศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หก
สามตัวมีป่ะแม่
จ้า
สามตัวมีตัวไหนครับแม่ครับ
อันสามตัวสามตัวพากันจะเอาว่าอันเจ็ดเก้าสามแหม
เจ็ดเก้าสาม
เพราะว่าเลขแม่ส่วนมากเข้าสามตัวบ่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อื ม
ตัวเด่นเลยเนาะแม่เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดหกสามกลับหัวด้วย
เจ็ดเก้าสาม
อ่าปีนหัวก็เป็นเจ็ดหกสามอันนี้คือคัดกรองแล้วสีซื้อเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าพากันชื่อเหรอเด้
ซื้อแล้ว โอ้
จ้า
เรียบร้อยแล้วตัวนี้
ศูนย์ห้าศูนย์หกก็ซื้อแล้ว
จ้า
เอาแล้วแล้วแม่บอกว่าที่ไปวัดแม่ไปได้เลขอะไรครับแม่ครับ
เอาไปเพิ่งหันมันมันก็เป็น มันก็มีสามมีศูนย์มีหกแหม
อืม
อืม
มีมีสามมีศูนย์มีหก
สามศูนย์หกป่ะแม่
อันเลขสามตัวเขาก็ตัดเหรียญก็จะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นสี่ละ
อืมเลขขันน้ำมนต์บ่
พากันซื้อไว้อยู่จ้า
เลขขันน้ำมนต์ตัวใดก็ค่ะ
อันน้ำมนต์นั่นล่ะเพิ่นเป็นมันเป็นนั่นน่ะมันเป็นเจนมันเป็นหกศูนย์
จ้า
หกศูนย์กับอันเจ็ดเก้าล่ะ
โอ
ขันน้ำมนต์ก็ห้กศูนย์กับเจ็ดเก้า
จ้า
แม่ไปเบิ่งเรียบร้อยเนาะเจ็ดหกนำเนาะแม่
แม่น
กลับหัวไว้นำขันน้ำมนต์นี่กับแม่นคือกันบอกแม่
แม่นอยู่วัดเฮานี่เด้
เออ แม่ไปเบิ่งที่ใดเขาประจำ
พากันพากันอันนั้นล่ะพากันเอาอาจารย์เพิ่นพาเอาอันเบิ่งเอาเมื่อเมื่อวันศีลเมื่อวันศีลศีลแปดว่างั้นแหม
อืม จ้าเอาน้ำยาบ่
เอาน้ำยาแล้วประมาณสองทุ่มนี่ล่ะพากันไปเอา
อืมโอ้เอากลางคืนเลย
เอากลางคืนเลยแหม
บ่แบบบ่เห็นว่าว่าแวมแวมบ่บ่เห็นยาแน่บ่
บ่บ่เห็นเด้มันก็เป็นเกศตัวใหญ่ๆลงมาจังซี่แมันบ่
จ้า
วันนี้ตัวนี้ก็เป็นคือจังเก่าไปจังซี่เป็นชูมาเนี่ยหาอยู่ไกลๆไปเลยบัดนี้ หางามงามหา
อื
งาม
ม
มันก็เลยพากันเอามันม่วนๆกับมันกอดกันมันสิบ่เป็นศูนย์สิว่าซั่นเฮาก็เอาหาศูนย์มันนี่ก็เจ็ดจังซี่ตัวก็เจ็ดมันเก้าบางสี่ตัวพากันวาจั่งซี้
อืมอืมเป็นโตบักใหญ่เลยย่านี่
โตบักใหญ่เลย
คือเพิ่นเอิ้นย่าหยังก่อแม่
ญาติลาม
เพิ่นสิให้แม่นบ่ค่ะ
เอ้ากูเที่ยเพิ่นก็ได้อยู่ที่ห้าก่อนก็เข้าฮอดสามตู้พุ่นเลยล่ะถึงว่ากันเราบ่เป็นซื่อๆบัดนี้ ที่ที่มาเพิ่นมาดังมากก็คือจังอันอันศูนย์ศูนย์เก้าสามน่ะ มันเลยมามาทับเลยก็เห็นกันมีเก้ามีหกมีสามอันอยู่ในหันล่ะพากันเอามันจะว่าเป็นเก้าสามฮอดที่ว่าซั่น
อื ม เก้าสาม
หกก็มีได้ล่ะว่าซั่นกันเว้ากันวาจั่งซี้
อืมอืม จ้า
สามก็งาม
รับนะ ค่ะ คือเจ๋งๆแล้วเนาะคักแล้วเนาะ
จ้า
เจ็ดเก้าสาม
ศูนย์หกกับศูนย์ห้า
อันศูนย์หานี่คือตัวฟันได้บ่แม่
เอาพันแล้วว่าสิเอาอีกอยู่นี่
<laughs> เดี๋ยวสิวงกลมไว้สนะศูนย์หา
ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็กลับพร้อมมันละศูนย์หกก็กลับพร้อมมันละ
หา หาศูนย์เนาะ จ้าสิไปนำอีกคือตัวนี้
นำอีกอยู่นี่สินำอีกอยู่เนี่ย
จ้า โอ้ คือเอาคักแถบาดนี่
เที่ยวล่างนี่จะเอาล่างนี่หลายกว่าแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์หก
โอ้สิไปนำเลขลาง แสดงว่ามันใจ
นำเลขล่างนี่
มามีที่มาเพราะศูนย์หาเนี่ย
ก็กับมันกับมันกับว่ามีที่มาอยู่แต่ว่ามันมันมันเลยถือกันกับกันของอาจารย์อยู่วัดแหม
โอ้ มันถือกันเทึงเลขมีที่มาเลขซ่องนี่ถือกัน
มันมีหามีศูนย์แหม จ้ะ
โอ้ ก็เลยสิไปนำเอารอบสองตรงเลขซ่องของคุณแม่การ
เราบ่นอกสองห้องเมืองแล้วศูนย์หา
โอ้คักเลยเด้เว้าให้ใจขึ้นหนูก็มักตัวนี้ละแม่หนูปากซื่อๆ
ศูนย์หาศูนย์หกเนี่ย เนี่ย
เออ
ว้ายคือกันคือตัวสั่น
ว้ายซื้อไว้บ่คักพุ่นละแม่
อันแล้วว่างานแม่ว่าอยู่เด้หกอันเก้าหกสามกับเก้าสามเลยแม่ได้หกสามกับเก้าสามด้วยวันนั้น
เออ ค่ะ ถือกันงวดนี่ถือกันเลขเขาอีกเนาะแม่เนาะ
เฮ้ยถือกันที่ตัวสันนะ
ว้ายเหมาไว้หลายกับศูนย์หานี่ล่ะ
โอ้ยดีดีดีโชคโชคโชคเอาเอาเอา
แม่การที่ไปนำอีกกันวะ
น้ำดีกันแล้วอ่ะ
โอ้ไปตรงไปตรงกับเลขอาจารย์ดังเพิ่น
แม่น
ตะโตมันมาเนาะแม่เนาะสิได้เงินได้ทองกัน
แต่ว่าลาง ลางลางเอาไว้ตัวละหมื่นเด้อันศูนย์ห้ากับศูนย์หก
ตัวละหมื่นเลย
จ้ะยังสิไปเอาอีกอยู่นี่
ศูนย์หา จัดหมื่นหมื่นเลยเนาะแม่เนาะออกมาได้คักๆเนาะแม่ชอบส่วนตัว
จ้ะโอ้ยมาคือกันอยู่ตัวกันนี่แหมมาคือกันอยู่ตัว
ว้ายดึงไว้ตั้งแต่โดนน่ะ
โอ้
อืมอ้าวเมื่อ
นี่ก็เบิ่งไว้แต่โดนและเด้นี่ก็ได้
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วบ่แม่การ
จ้า
จ้าให้มันมันปังปังๆเด้องวดนี้ออกศูนย์หาเฮ่น้ำกัน
สาธุสาธุ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ก็เป็นแนวทางแม่การอันนี้เป็นเลขลับมานะครับ
โอ้เป็นแนว
เลขลับเลขซองของแม่การนะครับ ตัวละหมื่นมันว่า <laughs> เอาอย่างไงให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของแม่การนะครับ ชุดล่าสุดนะครับ เลขซองตรงกับเลขอาจารย์ของแม่การพอดีนะฮะคือศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับโอ้หนึ่งหกหกหนึ่งนี่เป็นเลขดังนะเนี่ยเนาะ
ย่างว่าคือดังเว้ยนี่
อืม ทำไมดังตัวนี้ยังไม่รู้ครับนี่ เอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บการพนันทุกชนิดดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ